กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผม CAKE CH นะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาเล่น Thorne กันนะครับผม อันนี้ผมก็มีสหายแบบตีมี่ด้วยนะครับผมอ่าทักทายผมนะครับผมกลุ่มกระหมับเลยทีเดียว
Aim high and plan for the worst.
จะรอดหรือจะร่วงนะครับผมตีมี่เลี้ยงขนาดนี้นะครับ ถ้าเกมแพ้ก็โทษตีมี่อย่างเลี้ยงไม่ดีครับผม แต่ว่าพี่ก็โหดนะครับผมยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับเกมนี้ชิวๆครับผม เอ้ยตีมี่
So far, exactly as I predicted.
นายไปยืนเลนเลยเพื่อน เดี๋ยวเราฟาร์มเอง อ่าเห็นไหมครับตีมี่เขาไม่ไปนะครับผมเออเขาก็อยากจะช่วยเทพเจ้าฟาร์มนะครับผม เทพเจ้า Thorne ครับผม อ่า ใครอยู่หลังมือถือคนนั้นเก่งครับผม แต่พี่ก็คือคนนั้นครับผมที่เก่ง ครับผม
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ไม่อยากโม้ ครับผมยิงคลิป ทีเดียวแตกครับผมเนี่ย เรียบร้อยครับผม ดูเหมือนข้างล่างจะมีประเด็นศึกใหญ่ครับผม ศึกนี้จะพลาดไม่ได้ครับผม
Sometimes silence is golden.
ออกรองเท้าวิ่งเร็วนะครับผม ลดคูลดาวไป เดี๋ยวมันจะแล่นไม่ทันเพื่อนนะครับผม เอ้ยว่าไง โอ้โหทักทายด้วยการทุบดินครับผม เฮ้ยมันไถ่เมื่อกี้มันไถ่ไม่ได้ทุบดินเนี่ยถ่ายแล้วเอาเลย แตกแตกสวย เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้เพื่อนไม่เข้าอ่ะเพื่อน เนี่ยไหนป้อมก็ได้นะเมื่อกี้ถ้าเพื่อนจะเอาอ่ะ ผมเก็บมังกรดีกว่าครับผมรอมังกรเกิดแล้วกัน เอ้ยตีมี่ใจเย็นเพื่อน สหายผมใจร้อนนะครับผม เฮ้ยซาต้าทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมังกรตันโอ้ยเสียมังกรเลยครับผม อะไรวะ โอ้เมื่อกี้จังหวะมังกรสตันพอดีนะครับผมพาณิชย์ผมก็กดไม่ได้ โอ้เสียมังกร
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เฮ้ยมังกรตัวแรกไม่เป็นไร อ่า ทำเกมไปเรื่อยๆครับผม
All right.
Okay. เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ อ่าตอนนี้ผมก็ได้เกิบแล้วนะครับผม อ่า ลด cooldown ครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะไปไหนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะออกธนู
Sometimes silence is golden.
ฟาร์มนะครับผม ไอ้ร่างนี่มันไม่หยุดนะร่างเนี่ย
You never shut up.
จะเอาป้อมไม่ได้เลยใช่ไหม
All right.
ได้ได้ได้เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนมามาแล้วนาคอสว่าไง แล้วเอาอันนี้ก็ได้
Has been defeated.
เนี่ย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 มานี่ ซาต้ามาเพื่อน ถอยก่อน เดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวมันร้องเฮ้ยสวยดักนาคอสสวย
Been defeated.
เอาซาต้าเอาซาต้า เอาดิเอาดิติมี่ นี่เอายิงเอาเอาเนี่ยนี่ติมี่มานี่มานี่ติมี่เอานี่นี่ก่อน
You listen to me!
สวย
You have defeated
เอาต่อต่อต่อ สวย
Double kill.
เฮ้ยยืนยืนบัฟอืม
Two blasts!
นิดเดียวครับผม แม่ ยืนวับจะแค่นะมึง เดี๋ยวผมต้องยิงป้อมแล้วแหละ เลนล่างนี่มันหิวป้อมเกินแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว เอาธนูฟาร์มครับผม
Aim high and plan for the worst.
ออกกันแหบไปเลยโอ้โหซาต้าน่าจะแตกว่าแล้ว
An ally has been defeated.
ผมก็บอกให้เด็กมันไปแจกนะครับอืม
Destroyed
เดี๋ยวทีมนั้นเขาไม่เกิดไงผมเล่นเกิดคนเดียวเดี๋ยวก็ มันก็ไม่สนุกอ่ะอืมมันต้องเกิดทั้งสองทีมสิ ให้เด็กมันวิ่งไปแจกครับผม
So far, exactly as I predicted.
ตีมี่ก็ยังคงช่วยเราฟาร์มนะครับผม มันช่วยฟาร์มหรือว่ามันแย่งตังค์กับกูวะเนี่ย เออเอาเป็นว่าช่วยฟาร์มมันเนี่ย เอาตังค์ด้วย
All right!
เนี่ยมันหิวป้อมมันหิวป้อม นาคอสว่าไง ออกกันแล้วร่างไม่สนว่าจะเอา
An ally has been defeated.
บัฟ แตกไปแล้วครับผม
All right!
พระเอกมาแล้วครับ ไหนไหนไหน ข้าบอกให้สลับเลย รถมันไปบนแล้วว่ะทุกคน นู่นนู่นซาต้าไปบนนะครับ แล้วก็จะวิ่งจากล่างไปบนเลยนะครับผม
Guess what I got for you?
ทันไหมเนาะทีมไฟ เฮ้ยน่าจะทันแต่ไปซาต้าไปไป
Silence is golden.
So why do you never shut up?
อ่าผมจะไปเก็บตกนะครับทุกคน เอา แตก เนี่ยผมได้รัดนะเมื่อกี้นะเห็นไหม
Destroyed.
damage ผมเต็มเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเอาหน่อย เนี่ยโอ้โหผม คนเดียวก็ได้แล้วครับผมเมื่อกี้ โอ้โหดเกินครับ
An ally has been defeated.
ผม <laughs> กูจะโม้ไปไหนวะ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ทำไมล่ะ <laughs> เอ้ยฉี่มึงเนียนป้อมไหมนะฉี่
Aim high and plan for the worst.
Your tower has been destroyed.
So give me your worst. Let's go!
นี่ไม่สนโลกเลยจะป้อมอย่างเดียวเลย โอ้ตีมี่เกมนี้คือแบบซับเต็มที่ครับผม
All right!
มาขโมยเงินผมครับผม เฮ้ยแต่มันก็รวยเร็วครับผมมีตีมี่เลี้ยงขนาดนี้ครับผม อ่ามา ดักไหมเพื่อนดักไหม ยังไงยังไงมา
That was good.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพุ่มขวาน่าจะเยอะนะ อ๋อมีอาร์มก่อน มาแล้วไอ้ควายมาแล้วยิงไป แตก อืม อันติสามแตกเฮ้ยซาต้ามาถอยก่อน
Math adds up, and they're coming up short.
เพื่อน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออใครบอยถอยแล้วดิ เฮ้ยนาคอนมาเติมมาเพื่อน เอาไง
An enemy has been defeated.
กูจะถอยไหมวะ เฮ้ยตีมี่มีอันติอยู่ เฮ้ยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมันตีนะตีมี่เดี๋ยวมันตีนะตีมี่ นาคอนมันจะมาแล้วเนี่ย โอ้เสียวว่ะ ไปดีกว่าเว้ยนาคอนมาแล้ว
Destroyed a tower.
ตีมี่กู
Shut down.
โอ้เนี่ยตีมี่ทำไมไม่กัน carry อะครับ
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้ถ้ากันผมนะนาคอนนะนัดเดียวแตกเลย ไปแล้วไปแล้ว โอ้บ่นนัวกันซะเหลือเกินนะมึง
An ally has been defeated.
ไปแล้วครับหนึ่งศพ
Guess what I got for you?
ตีมี่มาอีกแล้วทุกคนนาคอส ว่าไง เฮ้ยตีมี่เก็บตกหน่อยตีมี่ เอาดินั่นแหละป้าทุบนั่นสวย
Enemy has been defeated.
โอ้ยโคตรโหดครับผม เมื่อกี้ผมก็เอออยากแบบให้ซับแบบมีกำลังใจเล่นนะครับก็แบ่ง
An ally has been defeated.
คิวกันนะครับผมเมื่อกี้ อืมเดี๋ยวจะพูดว่าไอ้ซับไม่ได้คิวได้ไงวะรัดอย่างเดียวเลย อันนี้จริงพี่ก็ไม่ได้รัดนะครับ damage พี่แรงเกินครับผม เนี่ยเนี่ยดูดิดูดิดูดิเนี่ย นี่ เรียบร้อย เนี่ยแตกหนึ่ง
Defeated an enemy.
เอ้ยไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนสวย
An enemy has been defeated.
ล่าล้วง ปืนครับผม
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ชิ้นที่ห้าจะออกอะไร ดีวะ ผมนี่อาร์มไหมเจาะเจาะไอ้วัวเนี่ย อ้าว โอ้โหไม่ทันเจาะ เอาบินบินตกนะหนูตกแล้วเครื่องตกแล้วเอาเอาดิ สวยโอ้ไม่อยากจะพูด
Enemy.
กลับบ้านดีกว่า
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ครับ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  ไม่อยากหิวคิวเลยกลับดีไหม เอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิจะกลับแล้ว
Golden.
โอ้โห อันทิเมตครับผม แรงพิลึกครับผมแรงพิลึกพิเหลือ
Attack Abyssal Dragon.
ก่อน เฮ้ยซาต้าอยู่ไหนวะไม่เอามังกรยังเหรอเพื่อน
Aim high and plan for the worst.
ทีนี้มันจะซุป มันจะซุปมันจะซับเลยวะ ทั้งซุปทั้งซับ แต่ที่แน่ๆนะคอสข้าวผมเมื่อกี้ไม่ได้ซุป ทักทายก่อนทักทายก่อนเนี่ย เขาเฟี้ยวว่ะทุกคนสีม่วงเลย ครับผมนิดเดียวเองนะเอาเรามาสามันแล้วครับผมออกเกาะเกิดเลยครับจังหวะนี้ ขอดังไหมว่าไม่เอาดีกว่าไปไปทีมไฟกันดีกว่าบนเลย อ่าซาต้ามันยืนเวอร์อะไรเนี่ยยืนเวอร์อะไรซาต้ายืนเวอร์อะไรยืนเวอร์อะไร เด้ เด้
Enemy has been defeated.
เด้ เด้ อ๋อ เต็งทั้งเกมเลยนะ
Destroyed a tower.
เอาดิเอาดิ
Has been destroyed.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill สองแรกมามามาโอ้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 จะตายเอา แรงเกินครับ ทุกคน
I'm just a cut above the rest. <laughs>
โอ้ฉี่เอาฉี่เอาฉี่เอาฉี่ดิมาแล้วมาแล้วเนี่ยสวย บ๊ายบายครับผม
Kill.
จบเกม โอ้โหเกมนี้ก็ถือได้ว่า ทีนี้ ช่วยซับนะครับผม อันจริงๆพี่ก็ฝีมือพี่ล้วนๆเลยนะครับผมเกมนี้พี่ก็แบกเองนะครับ อืมคนอื่นก็ ไก่ครับผม
Three wishes, one shot.
เนี่ย เห็นไหมคนโหดมักจะ เอ็ม วี พีครับผมพี่ก็เป็นคนโหดครับผมได้
Not bad if I say so myself.
เอ็ม วี พี ครับผมจังหวะนี้ Legendary ด้วยครับทุกคน ผมก็คลิปนี้ผมก็ฝากจบไว้แค่นี้ครับใครชอบคลิปผมก็ ฝากกดไลค์กดจับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังให้ผมเอ้ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย